ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะมาอยู่กับผม Fibzy Slot นะและวันนี้เรามาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ เอฟ แปด Win คุณผู้ชม เกมของค่าย RedTiger กูบอกเลยว่าไม่ได้เล่นนานมากๆเลยนะของค่ายนี้นะคุณผู้ชม bet สูงสุด หนึ่งพัน บาทนะ เรามาดูตัวอย่างก่อนมันชื่อว่าเกม Ancient Script นะครับผม ฟีเจอร์ของเกมค่าย RedTiger มันคล้ายๆกันหมดเลยเว้ยแต่เนี้ย ถ้าสุ่มด้วยตัวเนี่ยแล้วมันมีครบทุกแถวอะจะกลายเป็นจะไปกลายเป็นเต็มแถวให้เราเลยนะครับแล้วก็มีไฟอวคาย วาย scatter ตัวแพงๆก็ประมาณนี้นะครับผมเคยแตกจากตัวแพงๆอยู่นะคุณผู้ชมผมจะ bet สัก คุณสามหมื่น bet สักห้าร้อยเลยไม่ห้าพอหรอกแต่สดแค่นั้นนะมา รับชมเพื่อความบันเทิงนะผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ เอาหน่อยครับ ไม่สดแต่ไม่สนแค่นั้นเลยเพื่อนมา ทีแรกว่าจะ bet พันนะแต่คิดว่ามัน โอ้มันน่าจะไวเกินเอาห้าร้อยก็หนักแล้วนะ ไปครับผม เฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยมึงหลอกกู มึงจะหลอกกูไปถึงไหนล่ะเพื่อน อะไรอะ เกือบเข้านะคุณผู้ชม คือมันเป็นไปได้ยากนะที่จะเข้าให้เราอะ กับการ bet อย่างเงี้ยมันเยอะนะครับแล้วเราทุนไม่ได้เยอะนะแป๊บเดียวเนี่ยไปละครึ่งทางเนี่ย ไวมาก เอ้าไฟเอามาคายไปครับ แต่เป็นเลขสิบอะนะโคตรจะถูก ไฟเอามาคายอีกดอกหนึ่ง เออมันตัวถูกอะเพื่อน เอ้า สี่แถว บางครั้งลูกฟุกมันก็มาไวได้นะคุณผู้ชม แต่เราไม่สามารถรับรู้ได้จริงๆแล้วเราไม่สามารถเสี่ยงได้นะครับ ผมว่าไหนๆก็ไหนๆละผมว่าความเป็นจริงอะไป หนึ่งพันไปเลย ผมว่ามันยังไงก็ไม่มาวะ อะไรอะ เฮ้ย มีสุ่มฟีเจอร์มาอย่างนี้ด้วยเหรออ้าวแล้วเรา bet หนึ่งพันครับ โอ้โห ไม่ scatter ไม่มาแต่ได้โอ้โหนี่แค่สามแถวนะครับเนี่ยแต่มันน่าจะเป็นตัวแพงอยู่ ก็มาดิได้ข่าวว่าพีระมิดน่าจะแพงสุดนะครับกลายเป็นว่ามีกำไรหมื่นหนึ่งนะเอาดิกู bet พันเลยอะมา ล่า scatter ดิอันนี้มีกำลังใจล่าหน่อย อย่าให้รอนานแล้วกันเอาเลขสิบมาสี่แถวไปดิมึง เออ เราเหมือนคลีโอพัตราเลยหกมันจะสุ่มมานะอันนี้นะคือมันนอก scatter แต่ถ้าเป็น scatter มันน่าจะได้ลุ้นทุกตาอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้นแหละผมว่านะ ตัวนี้แพงเลย มาดิพีระมิดเอาหน่อยวะ มีมาหน่อยเพื่อนมีมาหน่อย เอ๊บโอ้โห scatter เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ว่าคายตัวแพงเป้า บึมบัมซัมเบ้กันไปแหม สามหมื่น มึงบื้อมึงทะลึ่งหรอกำไรสามหมื่นแล้วครับ เฮ้ยวันนี้ถ้าขยายนะถ้าแบบติดอันนี้ feature นี้นะ เมื่อกี้น่าจะหลักแสน อ้าวสี่แถวครับไม่หวั่นยังไม่ได้ห้าแถวนะ ห้าแถวน่าจะแพง ถ้ากำไรผมโอเคที่ผมเลิกเลยแม่งไม่ต้องรอ scatter เลยอ้าวได้เป้า feature ตรงนี้ ไม่ได้ครับไม่เป็นไร มารัวๆครับพี่น้องประชาชนชาวไทย เฮ้ยแหมมีการขยับนะ <laughs> มีการขยับหลอกนะเหลี่ยมหนาเตอะคือผมเลิกได้เลยอะตอนนี้กำไรผมก็เอาจริงนะ มันมันตามที่ผมต้องการเลยนะประมาณเนี้ยแต่ แต่ก็แอบหวังให้มันเข้า scatter หรือมี feature อะไรแบบดีๆกว่านี้มาหน่อยอ่ะ เอออยากให้คุณผู้ชมได้เห็นไปด้วยกัน แต่มึงก็ไม่เข้าสักที แล้วถ้ากูหมด มึงว่ากูจะเสียใจไหม กูฝากไว้ให้มึงคิด ห้าพัน ถ้าเราไม่เลิกกำไรเราอาจจะหายนะ อะไรโหสามแถวเองเพื่อน เฮ้ยตอนนี้มีกำไรอยู่สองหมื่นนะครับจากกำไรสามสี่หมื่นเลยนะ จากการที่เราไม่เลิก จะกลายทำให้เรามีเพิ่มหรือหมด นะครับ ที่จริงเราจะหมดตั้งแต่แรกแล้วเว้ยแม่งเหลือไม่ถึงหมื่นเย็ดเคแล้วรอดมันขนาดนี้ก็ สุดๆแล้วเว้ย ขอห้าแถวได้ปะล่ะ แบบขยายห้าแถวอะ ได้เปล่ามึงจะขยับหลอกทำไมอะ scatter จะครบร้อยตาแล้วนะ แล้วกูกำลังจะคืนทุน เสียดายกำไรเลยจริงๆนะเกือบเจ็ดหมื่นไม่ขึ้นพอดีถ้าขึ้นเจ็ดหมื่นผมอาจจะเลิกเลยตะเกีย เพราะเลขสวย โอ้นี่แกล้งปะเนี่ยถามจริง ไม่ได้ห้าแถวสักทีอะนะ หมดไปร้อยตาไปอีกรอบครับคุณผู้ชม จะรอดูว่า scatter จะเข้าเมื่อไหร่ หรืออาจจะไม่เข้าเลยก็เป็นได้ เข้ายากจัดเลย เพื่อน ไม่เข้าจริงๆเหรอวะ เรากำลังจะเจ๊งครับคุณผู้ชม โอ้ยที่กูไม่เลิกก็เพราะกูอยากเข้า scatter เข้าอยากอยากเข้า feature ให้คุณผู้ชมดูแต่ดูแม่งทำกับกูดิ โอ้ยอมยอมหมดละอย่างนี้หมดแน่นอนไม่มีอะไรทำให้กลับมาได้ ความรักนี้มันแตกสลายไปแล้ว โอ้ โคตรจุกเลยว่ะไอ้เชี่ย ผมไม่ผิดผมพูดเลย scatter เกมเหี้ยเนี่ยผิด หมุนไปโอ้โหโคตรเยอะไม่เข้าคุณผู้ชม ผมเลยก็จบ แต่เพราะแบบอยากให้คุณดูได้ดูอะไรที่มันวือวือหวาหน่อย นะครับผมไม่เลือกนะครับโอ้ยแม่งเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับอยากให้เล่นเกมค่าย RedTiger บอกนะ